ก็รู้สึกโล่งอกครับเพราะว่าตอนเรียนทำงานไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยพอสมควรเพราะว่ามันต้องแบ่งแยกการเรียนกับการแบบการทำงานค่อนข้างเยอะแล้ว คือ แต่ดีที่ว่าได้อาจารย์ช่วยไว้เยอะมากก็คือแกก็บอกว่าอ่ะ ไปทำงานก่อนแล้วค่อยแบบตามงานส่งก็ได้ไม่เป็นไร รู้สึกว่าตอนเนี้ยโล่งอกแล้วได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วไม่ต้องห่วงอะไรแล้วครับผม
มีแผนจะเรียนต่อไหม
<coughs> plan จะเรียนต่อ เออตอนนี้ซีคิดว่าน่าจะยังอะครับแต่ว่าในอนาคตไม่แน่เพราะว่าซีดูไว้เพราะว่า ดูไว้ถ้าจะเรียนต่อน่าจะเป็นพวก การตลาดเหมือนเดิมที่อยากเรียน แต่ว่าตอนเนี้ยอยากมุ่งไปทำงานมากกว่าเพราะว่าพอเราโฟกัสสองอย่างเนี่ยมันเดี๋ยวกลัวว่าอีกอันนึงมันจะเป๋ก็เลยอยากให้ มุ่งด้านนี้ด้านเดียวครับครับผมก็ทำงานอย่างเดียวก่อนตอนนี้
จบแล้วมีอะไรให้ตัวเองเป็นของขวัญไหม
มีอะไรให้ตัวเองเป็นของขวัญเหรอก็ <laughs> อืม โดยส่วนตัวไม่มีนะครับแต่ถ้าอยากได้ของขวัญสำหรับตัวเองคืออยากไปเที่ยวกับครอบครัวมากกว่าอยากไปใช้เวลากับครอบครัว แล้วก็ อยากไปผ่อนคลายมากกว่าไปเที่ยวพักตากอากาศปกติครับ
อืม
ครับ
ที่บ้านว่ายังไงบ้าง
ใช่กับที่บ้านด้วยกับแบบเพื่อนๆด้วยเพราะว่าช่วงทำงานเนี่ยโอ้โห หนักหน่วงมากถ่ายวันละ4 วันต่ออาทิตย์ก็รู้สึกว่าโอ้เหนื่อยแล้วก็อยากไปผ่อนคลายใช่ครับ
วันนี้จะมีเพื่อนๆ GMM
วันนี้
GMMTV
ซีบอกเพื่อนๆไปแล้วนะแต่ว่าแบบยังไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาทำงานหรือเปล่าแต่ว่าก็ถ้ามาได้ก็มานะครับ <laughs> อยากให้มาถ่ายรูปด้วยกันเยอะๆครับผม
วันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะเลยเป็นไงบ้างคะมีคนรักเราขนาดนี้
โอ้ เราพูดไม่ออกเลยไม่คิดว่าคนจะรักเราขนาดนี้แล้วแบบ คือ โอ้โหเดินทางมาไกลๆผมรู้สึกว่าเป็นผมเองอ่ะผมยังเหนื่อยเลยแล้วเทียบอะไรกับพี่ๆที่มานั่งรอผมตั้งแต่เช้าตั้งแต่แบบตี 4ต้องมาเตรียมงานให้ผมผมรู้สึกว่า โอ้โหก็ นับถือแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมอยู่ตลอดแล้วก็คอย support ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามคือ ผมรู้สึกว่า กำลังใจพวกนี้แหละที่จะทำให้ผมเนี่ย สู้ต่อไปได้ถ้าไม่มีพี่ๆเหล่านี้เนี่ย ผมคงแบบ หมดกำลังใจอะทำอะไรไม่ได้ <laughs> จริงๆก็แบบดีใจที่มีพี่ๆน้องๆคอย support เยอะขนาดนี้ครับ
แผนในวงการบันเทิงของเราหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ซีว่าก็น่าจะมุ่งไปเรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องร้องเพลงที่แบบเป็นหลักสองอันนี้เป็นหลักก่อนเพราะว่าเราชอบร้องเพลงด้วยแล้วก็ชอบแสดงด้วยก็จะแบบหาเรียน acting เพิ่มหาเรียนแบบพวกร้องเพลงเพิ่มแล้วก็เรียนการพูดด้วยครับ <laughs> จะได้มาพูดกับพี่ๆเยอะๆ <laughs> ครับผม
ล่าสุดฝากค่ะฝากผลงาน
อ่า ซีก็ฝากผลงานปีหน้าด้วยแล้วกันครับก็ไม่แน่อาจจะมีละครอะไรมาก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลง Drunk ที่ cover by ของค่าย Universal ก็ฝากด้วยนะครับใน GMMTV Record ก็ Vice Versa นะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับใน YouTube ใน GMMTV ครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู
ฝากเพลงได้ไหมคะ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อแล้วก็ฝากเพลงด้วยนะครับเป็นเธอใช่ไหม The Key แล้วก็ By My Side นะครับของเฮียจิมก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ